สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูลาเต้เย็นง่ายๆด้วย Nanopresso กัน โดยผมจะใช้แคปซูลนะฮะของ Duchess Massimo ความเข้มในระดับ 9 1 กล่องจะมีแคปซูล 10 ชิ้นนะครับ ตัว Massimo เขาจะให้กลิ่นผลไม้กับกลิ่นไวน์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราต้องแกะตัวเจ้า Nanopresso มาก่อนนะครับผมก็ซ่อนตัวแคปซูลเอาไว้ข้างใน Water Tank ข้างหลังนั่นเอง เราก็เอาตัวแคปซูลนะฮะใส่เข้าไปนะฮะในอะแดปเตอร์ของตัว Nanopresso หมุนปิดนะครับ ต่อมาเราก็ต้องเทน้ำร้อนเข้าไป ให้ได้ตามปริมาณที่ตัว Water Tank เขากำหนดนะฮะ ตรงขอบนะครับ หมุนปิดให้แน่นนะครับผมกันน้ำมันกระเฉาะออกมานะครับ เตรียมแก้วให้พร้อมแล้วก็เครื่องชั่งดิจิตอล ในที่นี้ผมไม่ได้มีถ้วยตวงนะครับ หรือว่าแก้วตวงต่างๆ ก็เตรียมเครื่องชั่งดิจิตอลเล็กๆ หลังจากนั้นก็กดแล้วก็กดครับมาเติมเต็มความเป็นนักกล้ามในตัวคุณให้ได้กาแฟ2 cup หรือว่า 60 มิลลิลิตร ผมจะใช้แคปซูลทั้งหมด 2 อันนะครับ เพื่อความเข้มข้น เทนมข้นหวานเข้าไป 40 มิลลิลิตรนะครับ บีบแล้วก็บีบนะครับ แล้วก็นมข้นจืดนะครับ 20 มิลลิลิตร เทราดเข้าไปนะครับ อาจจะดูเลอะเทอะไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตามด้วยนมสดฮะเมจิฮะ 70 มิลลิลิตร ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มความหวานมันนะฮะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะฮะ นอกจากนี้ยังช่วยลดอุณหภูมิของตัวน้ำกาแฟที่ร้อนนะฮะ เวลาราดไปบนน้ำแข็งนั้น จะช่วยให้น้ำแข็งไม่ละลายมากเกินไปนะครับ ราดเข้าไปบนน้ำแข็งนะฮะ เอาก็วางให้ดู เรียบร้อยหน่อยนะฮะ หลังจากนั้นก็ ให้ตายเถอะมันอร่อยจริงๆเลยนะครับ เพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆได้มาลองชิมจริงๆฮะ น้ำที่หยดมาไม่ใช่น้ำลายนะครับ เป็น น้ำของกาแฟ เยี่ยมจริงๆ อยากจะบอกเลยว่ามันเยี่ยมจริงๆ ไม่คิดว่ามันจะ ได้รสชาติที่กลมกล่อมขนาดนี้นะครับ อยู่บ้านท่านก็ทำได้นะครับผม กับ Nanopresso นะฮะ แล้วก็กาแฟแคปซูล สดชื่นกับลาเต้เย็นไปแล้ว ผมขอลาไปก่อนนะครับ